Hello, my name is Amiru Dolo.
My name is ฟาอีดะห์ มือลี
My name is อาคิวาส ฮะ
Past perfect.
โครงสร้าง Past Perfect นะคะ มีทั้งหมด สาม ประโยชน์ หนึ่ง ประโยชน์บอกเล่าประกอบด้วย subject บวกด้วย had บวกด้วย verb ช่องที่ สาม สอง ประโยชน์ปฏิเสธประกอบด้วย subject บวกด้วย had not hadn't บวกด้วย verb ช่องที่ สาม สาม ประโยชน์คำถาม yes no question ประกอบด้วย had บวกด้วย subject บวกด้วย verb ช่องที่ สาม ตามเครื่องหมายคำถาม Past Perfect ใช้เมื่อไหร่ดี หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์ สอง ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจบลงก่อนที่จะใช้ Past Perfect ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากนั้นใช้ Past Simple ซึ่งตัวเชื่อมระหว่างสอง tense นี้ได้แก่ before ก่อนที่จะ after หลังจากที่ because เพราะว่า when เมื่อ by the time ในตอนที่ ตัวอย่างเช่นนะคะ The plane had left by the time I got to the airport หมายถึงเครื่องบินได้ออกไปแล้วในตอนที่ฉันถึงสนามบิน ต่อไปนะคะ After the alarm had rung, he woke up หมายถึงหลังจากที่นาฬิกาปลุกดัง เขาก็ตื่น ตัวอย่างต่อไปนะคะ When she arrived home, her mother had already cooked dinner หมายถึงเมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน แม่ของเธอก็ทำอาหารเย็นเสร็จแล้ว ทิปในการสังเกตนะคะ after บวกด้วย past perfect past simple before บวกด้วย past simple past perfect.
สอง ใช้ในประโยค indirect speech หรือ reported speech ประโยครายงานโดย past perfect ใช้แทน present perfect และ past simple ตัวอย่างเช่น past simple เปลี่ยนเป็น past perfect ใน indirect speech. Direct speech เปลี่ยนเป็น She said I decide to leave early today. เธอบอกว่าฉันตัดสินใจจะออกไปในเร็วขึ้นวันนี้ Indirect speech เปลี่ยนเป็น She said that she had decided to leave. เธอบอกว่าเธอตัดสินใจว่าเธอจะออกไปให้เร็วขึ้นในวันนั้น Present Perfect เปลี่ยนเป็น Past Perfect ใน Indirect Speech Direct Speech เปลี่ยนเป็น She said my mom has not arrived yet. เธอบอกว่าแม่ของฉันยังมาไม่ถึงเลย Indirect Speech เปลี่ยนเป็น She said that her mom had not arrived yet. เธอบอกว่าแม่ของของเธอยังไม่มา ยังมาไม่ถึงเลย สาม ใช้ wish บวกด้วย Past Perfect เพื่อแสดงถึงความไม่พอใจกับเหตุการณ์ในอดีต I wish I had told the truth. ฉันหวังว่าฉันจะได้บอกความจริง The boy wished he had asked another question. เด็กชายคนนั้นหวังว่าจะได้ถามอีกสักคำถาม
อ่านะครับ past perfect กับ present perfect ต่างกันยังไง past perfect ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลง ก่อนที่จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นตามหลังนะครับ ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีต แต่ present perfect ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและยังคงดำเนินมาถึงปัจจุบัน ตัวอย่างนะครับ My sister has already done her homework. น้องสาวของฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว ซึ่งน้องสาวก็คือเพิ่งทำเสร็จนะครับ ใช้ present perfect เพื่อให้รู้ว่าทำการบ้านเสร็จตั้งแต่ในอดีต และเพิ่งทำเสร็จในปัจจุบันนะครับ ต่อมาครับข้อสังเกต เนื่องจากสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตในเวลาใกล้เคียงกัน และจุดเด่นของ past perfect tense คือ ใช้เล่าถึงเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งจบไปแล้วอีกเหตุการณ์จึงค่อยเกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงมักพบคำเชื่อมประโยค เช่น after already just yet until till as as soon when by the time นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Had waited for two hours before they arrived. ฉันรอมาแล้วสองชั่วโมงก่อนที่พวกเขาจะมาถึง ตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับ After the guests had left I went to bed. หลังจากที่แขกกลับแล้วฉันถึงได้เข้านอน ประโยค ประโยคต่อไปนะครับก็คือ They hadn't believed until they saw it. พวกเขาไม่เชื่อจนกระทั่งได้เห็นเอง ประโยคนี้เป็นตัวอย่างของเป็นตัวอย่างของการใช้คำปฏิเสธรูปย่อของ had not หรือ hadn't นะครับ และแล้วพวกเราทั้ง สาม คนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ